อันนี้ก็คือ เควส ฆ่าสไปโนนะคะ 8 ตัว เราจะต้องไปตามล่าหาสไปโนทั้ง 8 ตัวนะคะ ซึ่งโอเค มันเมื่อ 2 ปีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทราบข้อมูลบางอย่างเนี่ย มันถือว่าเป็น เควส ที่ค่อนข้างน่าปวดหัวทีเดียวเชียว เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 คนเนี่ยต้องหาสไปโนตั้ง 8 ตัวนะคะ คือเอาจริงๆแค่หาสไปโน 8 ตัวเนี่ยก็ถือว่ายากแล้ว เพราะว่าสไปโนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ หา มันไม่ได้หายากหรอก มันเกิดน้อย เอางี้ดีกว่า มันเกิดน้อยแล้ว สมมติว่า เซิร์ฟหนึ่งอ่ะเล่น 10 คน เอาน้อยๆแล้วนะ 10 คน แปลว่าสไปโนต้อง 80 ตัวเลยนะคะ ซึ่งมันไม่มีทางที่วันหนึ่งสไปโนมันจะเกิดเยอะขนาดนั้นนะคะ เควสเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะก็เลยเป็นเควส top five อีกแล้วนะคะ ที่จะทำให้คนเนี่ยหลุดเควสประจำวันกันได้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะ เราก็ได้ทำการพิสูจน์ เราก็ได้รับข้อมูลใหม่นะคะ เป็นวิธี ทางลัด ที่จะทำให้ผ่านเควสได้โดยง่ายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากทราบวิธีนั้นเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะอยู่ตรง part ที่2สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะทำ timestamp เอาไว้ให้นะ ก็สามารถที่จะกดแล้วก็ข้ามไปดูตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แต่ว่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะบินนะคะ ลองดูนะคะว่าถ้าเราลองบินหาสดๆในวัน quest เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วนะคะ แปลว่า ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะที่ quest ขึ้นมาเนี่ยก็คือ 5 ทุ่มนะคะของเซิร์ฟเช่า 5 ทุ่มผ่านมาตอนนี้ 4 โมงแล้ว ยังจะเหลือสไปโนให้เรา ฆ่าทำ quest อีกไหมนะคะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนไล่ฆ่ามันตั้งแต่เมื่อคืนหรือว่าเมื่อเช้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะไม่เจอสไปโนเลยสักตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าการเกิดของสไปโนเนี่ย มันก็มีจำกัดใช่ไหมคะ มันไม่มีทางที่สไปโนจะเกิดขึ้นมาเยอะจน ครบจำนวนคนที่ทำ quest ทั้งหมดนะคะ เจอ alpha raptor นะคะ อยู่ตรงนี้ แถม ตรงนี้นะคะ โอเค ก็อย่างที่บอกว่าบริเวณโซนนี้ก็เจอได้เยอะอะค่ะ แต่ว่าในคลิปตอนนั้นอะมันพอดีมันไม่มีตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็เจอตัวอื่นอยู่ดีนะ 3 ตัว ในคลิปนั้นนะคะ เอาละทีเนี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าเราแทบจะเจอทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสไปโน ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน quest วัน quest เนี่ย สัตว์ที่เราจะหามันไม่ค่อยมีอยู่แล้วค่ะ เวลาที่เราจะบินหาสไปโนนะคะ เราก็พยายามที่จะหาตามแหล่งน้ำเอาไว้ นะคะ ก็คือตรง แม่น้ำต่างๆนะคะ อันนี้คือลักษณะของบ้านที่ไม่โหลดนะคะ เนื่องจากเราบินข้ามแมปมานะคะ จากเขตหนาวจนมาถึงตรงนี้นะคะ โดยที่ยังไม่ได้ออกเกมสักครั้งเลยนะคะ มันทำให้เกิดลักษณะแบบนี้ได้ ถ้าเจอลักษณะบ้านแบบนั้นนะคะ พยายาม อย่าบินเข้าไปนะคะ เพราะว่าบ้านเขาอะมันเต็มนะคะ แต่ว่าที่ แสดงออกมาที่หน้าจอมันไม่เต็มนะคะ พอเราออกแล้วเข้าใหม่เนี่ย เราจะไปติดอยู่ในบ้านคนอื่นได้นะ โอเค ทีนี้เราก็บินหาสไปโนต่อนะคะ อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็จะบินช้าๆ ค่อยๆดูแบบนี้ค่ะ ซึ่ง อาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะข้ามไปดูวิธีลัดนะคะ ก็สามารถกดข้ามไปที่ time stamp ได้เลยนะ ก็เป็นแบบแนว <laughs> ตรงๆอะนะคะ แบบจริงใจต่อกันเลยอะก็คือใครไม่อยากดูตรงนี้ก็ข้ามไปดูตรงท้ายได้เลยนะคะ เราไม่กักเอาไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านต้นไม้เราดีกว่านะ เคยเจออยู่ตรงข้างล่างนะคะ ใต้บ้านอยู่ทีนึง ไม่ทีนึงอะหลายทีเลยอะแต่ว่าถ้าให้พนันนะ วันนี้ไม่น่ามี เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเข้าสู่เขตบ้านต้นไม้เราแล้วใช่ไหม ตรงปลายทางอะค่ะ มันเคยมีสไปโนเกิดอยู่นะ แถวๆเนี้ย ซึ่งวันเนี้ยแน่นอนนะคะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ เนี่ยปกติมันจะอาจจะอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ ตบตัวอะไรกินอยู่แถวเนี้ย คือสไปโนมันเป็นไดโนเสาร์กินปลาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ตามแหล่งน้ำอะเรา ถ้ามันไม่อยู่ตามแหล่งน้ำอะมันก็จะอยู่ไม่ไกลมากค่ะ คือมันอาจจะเดินออกมาล่าตัวอะไรกิน แต่ว่า เราหาตามโซนแม่น้ำไว้ก่อนนะอ้าว stamina หมดเลย ไปต่อ กำลังจะเข้าสู่เขตที่เราทำ quest ตกปลานะคะ ตรงนี้มี quest ให้ตกปลาอยู่นะคะ บริเวณนี้ ซึ่งเคยเจอนะคะ สไปโนมายุ่งวุ่นวายมาขัดขวางการตกปลาของเรานะคะ ในวันที่เราต้องการจะทำ quest ตกปลา มันก็มาขัดขวางนะคะ แต่ในวันที่เราต้องการที่จะฆ่ามัน มันกลับไม่มีนะคะ อันนี้คือเรื่องปกติของเกมนี้นะคะ นี่ก็คือตามแหล่งแม่น้ำนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าที่จะมีคือข้างหน้านี้นี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ ตรงที่มันเป็นบ่อใหญ่ๆเนี่ย เอาละ มี alpha raptor อีกแล้วนะคะ alpha raptor เจอทุกอย่างยกเว้นสไปโน alpha raptor ตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนะ alpha raptor เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งนะคะ คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันเลยนะคะ เจออีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้ ตัวผู้กับตัวเมียพอดี เป็นแฟนกันนะคะ ออกมาหากิน <laughs> แต่ว่าไม่มีสไปโน <laughs> คือวัน quest สไปโนอ่ะ จะเจอทุกอย่างยกเว้นสไปโนอะค่ะ ปกติ ถ้าสมมติว่าใครจะหาเพื่อที่จะจับเล่นนะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะทำ quest อะไรเงี้ย ก็มาหาบริเวณนี้ได้นะคะ มีม้าตัวหนึ่งด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดของม้าด้วยนะคะ ใครอยากจะทำ quest จับม้าหรือว่าจะทำ quest ถ่ายรูปม้าก็อย่าลืมมาหาแถวนี้นะคะ เหมือนแบบมารีวิวสถานที่เลยอะไม่ได้เป็น quest ตามหาสไปโนแล้วเนี่ย ไม่เจอสไปโนเลยนะคะ ก็น่าจะมีคนฆ่าล้างบางมันไปตั้งแต่เมื่อคืนหรือเมื่อเช้าแล้วจริงๆอะค่ะ จากข้อสันนิษฐานนะ เพราะว่าไม่เจอเลยอะ ดูดิ เราอาจจะบินเร็วไป แต่แบบเนี่ยเผื่อใจไว้แล้วว่าไม่น่าเจอหรอกนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ใช่วัน quest อะ เดี๋ยวจะมาพาบินดูนะคะ ว่าตามเส้นทางที่เราคาดคะเนหรือว่าเก็งไว้อะ เราจะเจอไหมนะคะ แถวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เรากลับ เดี๋ยวเราวนกลับไปที่แม่น้ำทางใต้เนี่ยอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวจะกลับไปที่เขตหนาวบ้านเราแล้ว แล้วก็ quest hunt นะคะ เคยได้ยินมาว่าป้อมปืนก็นับนะคะ ถ้าเราเปิดป้อมปืนไว้แล้วบังเอิญมีสไปโนเข้ามาในเขตป้อมปืนเราอะแล้วเรา on อยู่เราก็เปิดทำ quest อยู่อะมันก็สามารถที่จะสำเร็จ quest ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนเล่นใหม่ๆอะเคยล่องแพมานะคะ เพื่อที่จะย้ายบ้านนะคะ ตอนนั้นขนสิงสาราสัตว์ตามมาด้วยหมดเลยนะคะ หมดบ้านเลย ขึ้นแพมานะคะ ต่อเติมมา แล่นมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็โดนสไปโนตัวหนึ่งนะคะ ดักฆ่าล้างโคตรนะคะ หมดเผ่าตรงนี้เลยนะคะ วันนั้นก็เป็นวันที่เจอสไปโน และวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่เราจะเจอนะคะ แล้วเราก็เจอเควสซอด้วยนะคะ หนึ่งตัวสัตว์ rare ก็คือเจอทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่ต้องการนะคะ คือแบบวันนี้เจอ alpha raptor ไปแล้ว3ตัวนะคะ แต่ไม่เจอสไปโนสักตัว ดูตรงซอกนี้หน่อยนะคะ ซอกนี้เคยตอนสมัยเล่นใหม่ๆเนี่ย จับสไปโนตัวแรกตรงนี้เลยนะ และแน่นอนนะคะ ในวันนี้ก็ไม่มีนะคะ <laughs> ห่วย ไปกลับ ต้องมีคนฆ่ามันไปหมดแล้วอะค่ะ เราก็หมดและ limit วันนี้สำหรับสไปโนที่จะเกิดนะ แม่น้ำตรงนี้ก็เจอได้นะคะ เจอได้หลายตัวเลย ในสภาวะปกตินะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะคะ ก็จะเคยเจอสไปโนอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ยืนอยู่หาปลากินนะคะ และแน่นอนวันนี้ก็ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็เจอได้เหมือนกัน เนี่ยแถวเนี้ย ซึ่งวันนี้ก็ไม่มี เคยเจออยู่มุมเนี้ยนะคะ ฟิล ซึ่งวันนี้มันก็ไม่มีนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ มุมนี้น่าจะมีนะ หมายถึงว่าในสภาวะปกติอะนะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นเขตแม่น้ำเนาะ มีช้างเรืองแสงอยู่ตัวนึงนะคะ ยังเหลือรอดมาจากช่วงกิจกรรม เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยหาเลย ตลอดแนวแม่น้ำนี่เลย ถ้าจะมีก็อาจจะอยู่เนี่ยริมๆประมาณเนี้ยค่ะ ตบตัวอะไรอยู่อะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูแม่น้ำทางเขตหนาวกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ก็คือทั่วแมปแล้วนะ บริเวณนี้นะคะ เจออย่างบ่อย ชื่อ ก็ยังไง ก็ไม่มีนะคะ ในซอกล่ะมีไหม เออ ตัวอะไรเนี่ย ทีเล็กนะคะ <laughs> อยู่ในน้ำตก ยืนอาบน้ำนะคะ ขอบนี้ไม่มี ตรงนี้นะคะ สัตว์หลายชนิดมักจะลงมาติดบั๊กน้ำแข็งเนี่ยนะ ออกไม่ได้ ซึ่งรวมถึงสไปโนด้วยนะคะ บ่อยๆ อ่ะ มีบาริโอนิกนะคะ ติดบั๊กอยู่ตัวหนึ่ง โอเค แต่ก็ไม่มีสไปโนนะคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราหายาวๆต่อไป ชุบชุบ อันนี้บ้านคน เดี๋ยวเราอ้อมมาทางนี้นะคะ อ้อมมาทางนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะบอกว่าตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงเนี้ย ข้างๆแม่น้ำเนี่ย เคยเจอยูนิคอร์นนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ จะทำคลิปรวบรวมจุดที่เคยเจอยูนิคอร์นให้นะคะ จะไม่ขอเรียกว่าจุดเกิดแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าใช่จุดเกิดมันจริงหรือเปล่านะ เอาเป็นว่ารวบรวมจุดที่เคยเจอแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แต่ตอนเนี้ย ไม่เจอสไปโนเลยนะคะ โอเค เรากลับไปที่เขตหนาวบ้านเราดีกว่านะคะ นี่เขตหนาวบ้านเรานะคะ นี่บ้านเราที่ไม่โหลดด้วยนะคะ เพราะว่าเราบินลากแมปอีกแล้วนะ ปกติตรงเนี้ยเคยมีนะคะ เคยเจอมาเดินทิ้งไข่เอาไว้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้ และแน่นอนวันนี้มันก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไป แม่น้ำนี้ก็มีสไปโนเกิดอยู่นะคะ แต่ถามว่าวันนี้มีไหม ก็นั่นแหละ อย่างที่ทุกคนรู้ ไม่มี เยี่ยม ขึ้นสูงอีกหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เจอได้ ซึ่งก็ไม่เจอนะคะ อาจจะแบบเดินอยู่ ข้างๆแม่น้ำก็ได้นะ แบบแถวๆเนี้ย ก็เจอได้นะคะ แต่ก็วันนี้คือไม่มีเลยอะเงียบกริบ โอเค ก็ขอยอมแพ้นะคะ สำหรับการบินตามหาสไปโนในวันที่เป็น quest เนี่ย เควสล่าสไปโน เอา ชื่อ quest หายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำวิธีทางลัดที่เราได้รู้มากันดีกว่าเนาะ เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย เราก็ได้มีการไปโพสต์นะคะในกลุ่ม Ark Mobile เนี่ยแหละ Thailand นะคะ ซึ่งสมัยนั้นยังไม่ได้เป็นแอดมินกลุ่มเลยนะคะ ก็ไปโพสต์ถามนะคะว่าไอ้ภารกิจประจำวันเนี่ย ไอ้ฆ่าสไปโน8ตัวเนี่ย คือตอนนั้นอะรู้สึกท้อมากกับการบินหาสไปโนตั้ง8ตัวนะคะ ก็เลยจะถามว่า ไข่ฟักของสไปโนเนี่ยที่เราไม่ได้กดเคมมันอะหมายถึงว่ามันเกิดมาปุ๊บมันจะเป็นตัวป่าใช่ไหม อยากรู้ว่าแบบ ถ้าเราฆ่าตัวลูกของมันอะมันจะนับไหมนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะหลายๆคนอะก็บอกว่า ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ ไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็แบบยอมแพ้ไปแล้ว แต่แบบตอนนั้นอะที่ทุกคนบอกว่าทำไม่ได้อะ คือมันเป็น patch เดิมนะคะ ที่เขายังไม่อัปเดต แต่ว่ามันมีพี่คนหนึ่งนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่เซ็นเซอร์ชื่อพี่เขานะคะ เพราะว่าเราจะให้เป็นเครดิตของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนทดลองให้เราเนาะ เขาบอกว่า จากที่สงสัยนะคะ วันนั้นโพสต์ไปวันที่ 12 มกราเนาะ วันที่ 14 มกราเนี่ย พี่เขาก็มา พิสูจน์ให้ดูนะคะว่า ลูกสไปโนที่เพิ่งฟักจากไข่เนี่ย สามารถฆ่าทำ quest ได้หรือไม่นะคะ พี่เขาทดลองมาแล้ว คือทำได้นะคะ เนี่ยเขาฆ่าลูกมันแล้วก็ผ่าน quest หลังจากวันนั้นนะคะ วันที่ 14 มกราคม 2020 เนี่ย เราก็ไม่ต้องปวดหัวกับ quest สไปโนอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็จะใช้ตัวไข่ฟักเนี่ยในการฆ่าทำ quest นะคะ สไปโน 8 ตัว เราก็ใช้ไข่แค่ 8 ฟองเท่านั้นเอง <laughs> หลังจากนั้นอ่ะ การทำ quest ก็ไม่ใช่เรื่องปวดหัวอีกต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราทราบว่า ไข่หรือว่าตัวแรกเกิดของสไปโนเนี่ยมันสามารถทำ quest ได้นะคะ เราก็ได้มีการเตรียมการนะคะ ไข่สไปโนทั้ง 7 ฟองเอาไว้ สงสัยใช่ไหมคะทำไม quest มันให้ทำ8ทำไมเตรียมไข่ไว้แค่ 7 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีการ ฆ่าแล้วก็ชุบด้วยนะคะสำหรับคนที่อาจจะเตรียมมาไม่ครบ กรณีนี้นะคะ เตรียมมาไม่ครบนะคะ quest ให้ทำ8แต่เตรียมมาแค่ 7 นะเดี๋ยวเราวางไข่สไปโนที่เราเตรียมการเอาไว้ก่อนนะคะ วางไว้ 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 วางให้หมด ประมาณ 2-10 นาทีนะคะ เราก็จะได้ทำ quest กัน นี่ปิดประตูไว้ก่อน ป้องกันมันหนีนะคะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ คือแอบโชว์นิดนึงนะ อยู่ไหนนะ แอบโชว์นิดนึงนะคะ นี่คือไข่สไปโนที่เตรียมเอาไว้ทั้งหมดนะคะ สำหรับ quest เนี่ยได้อีกหลายวันเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้จะเอามาแค่ 7 ใบเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเอามาทำให้ดูในกรณีของคนที่อาจจะเตรียมไข่ไม่ทันนะคะ ไม่ถึง 8 ฟอง จะทำยังไงดี จะออกบินหาก็ไม่เหลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอฆ่าสไปโนนะคะ ทั้ง 7 ตัวที่เป็นตัวน้อยเนี่ยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำวิธีให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงถ้าเตรียมไข่มาได้ไม่ครบนะคะ โอเค ตอนนี้เวลา ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คนะว่าสไปโนเนี่ย ฟักไข่ออกมากี่ตัวแล้วนะคะ นี่อย่าลืมปิดประตูไว้ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกมันออกมาเดินเพ่นพ่าน ตอนนี้มี 1 2 3 ตัวนะคะ อุ้ย 4 ตัว 4 ตัวแล้วนะ เลเวล 1 นะคะ เพราะว่าเราใช้การผสมพ่อแม่เลเวล 1 นะคะ ทำไมถึงจะต้องเป็นเลเวล 1 นะคะ มันมี เหตุผลอยู่ อ้าว เฮ้ย มีแถมอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้มี 1 2 3 4 5 โอเค เดี๋ยวเราฆ่าทั้ง 5 ตัวนี้ก่อนนะ น่าสงสารมากเลยดูดิ เริ่มตัวที่ 1 นะคะ 1 เควสนับแล้วนะคะ 2 นับแล้วนะ 3 นี่พวกนี้มันขยับเพื่อที่จะมาแก้แค้นให้เพื่อนมันนะคะ 4 และ อ้าว กระสุนหมด 5 นะคะ โอเค สมมุติว่า อุ๊ย ฉันบังเอิญเตรียมไข่ไว้ 5 ฟอง ทำยังไงดี Implant นะคะ สามเหลี่ยม เราเก็บ Implant สามเหลี่ยมเนี่ย เข้ามาไว้เพื่อที่เอาไปชุบฆ่าต่อนะคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องใช้พ่อกับแม่เลเวล 1 นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกของสไปโนเนี่ยคลอดออกมาเป็นเลเวล 1 ด้วยนะคะ
ซึ่งเวลาชุบนะคะ มันจะใช้ amber แค่ 2 เท่านั้น
แล้วก็ชิปอันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถชุบแล้วก็วนฆ่าได้ หลายรอบนะคะ มันจะมีเวลา cooldown แค่ 15 นาทีเท่านั้นเอง ตัวนี้เก็บได้นะคะ เพราะว่าตัวของน้องเขานะคะ ไม่ได้ติดอยู่กับสิ่งอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวมันติดอยู่กับสิ่งอื่นเนี่ย มันจะเปิดไม่ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เรามีชิปอยู่ 2 อันนะคะ แต่ว่าชิป 2 อันเนี่ย มันใช้ 4 amber ใช่ไหม แบบ amber เราน้อยอ่ะ เรายังไม่อยากเปลืองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวางต่ออีกสัก 2 เอ้ย เกือบกดกิน เดี๋ยวเราฆ่าน้อง 2 ตัวนี้เนาะ มันก็จะเท่ากับ 7 ตัวนะคะ ที่เราฆ่าไปจากตรงนี้ 5 ศพนะคะ กับไข่อีก 2 ฟอง แล้วเดี๋ยวจะมาสร้างสถานการณ์ว่า และอีกตัวสุดท้ายที่เราไม่มีไข่ ไม่มีเลย ไม่มีเลย เก็บก่อน ไม่มีไข่นะคะ อันนี้ไม่มีอยู่จริง อุ๊ย ตัวนี้เป็นตัว กลายพันธุ์นะคะ นี่เราคือเราฆ่าเขาจนแบบเขาแบบกลายพันธุ์แล้วเป็นสีฟ้านะคะ นี่คือตัวที่ 6 นะคะ แล้วน้องตัวนี้ก็คือตัวที่ 7 นะคะ กลายพันธุ์สีฟ้า อ้าว เลือดเยอะซะด้วย โอเค เรียบร้อยนะคะ นี้เราก็ฆ่าน้องเข้าไปทั้งหมด 7 ตัวแล้วนะคะ 7 ตัว สมมติ เราเก็บ implant เข้ามาใช่ไหม เก็บมาอีกนะคะ อันนี้เก็บได้อีก เก็บ implant น้องเข้ามาแล้ว เรามีไข่แค่ 7 ฟอง ทำยังไงดี เหลืออีกตัวหนึ่ง เราก็เอา implant เนี่ยนะคะ มาชุบ ซึ่งกว่าจะชุบได้เนี่ย ก็คือใช้เวลาอีก 12 นาทีนะคะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าถ้าเราทำมาต่อเนื่องใช่ไหมคะ วันนี้จะเป็นวันที่น่าจะได้ amber ประมาณ 4 แล้วอันนี้เราเสียไป 2 อ่ะ มันก็ถือว่า ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะคะ แล้วก็ยังต่อให้ quest เนี่ยมันต่อเนื่องกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเฮ้ยเสีย 2 ไม่คุ้มเลย ลองคิดดูว่า quest ที่มันขาดตอนไปอ่ะ มันจะทำให้เราเสีย amber ไปอีกมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการเหลือแค่2 amber เพื่อให้ quest มันเดินทางต่อไปได้เนี่ย ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะแพงมากถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้เตรียมพ่อแม่ของสไปโนเลเวล1เอาไว้นะคะ นี่ เห็นไหม อันนี้เขาเลเวล1นะคะ อันนี้ก็เลเวล1อันนี้ก็ เลเวล1อ่ะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เขากลายพันธุ์เป็นสีฟ้านะคะ ก็เลยได้ลูกเป็นสีฟ้าเมื่อกี้ออกมานะ ครีบหลังสีฟ้าแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ มาชุบนะคะ ให้ดูว่าสามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปลือง ก็เตรียมไข่เอาไว้ให้ครบ 8 ฟองก็แล้วกันนะคะ เอาละ ตอนนี้ก็เวลาไปจน ตัว implant เนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการชุบ สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมไข่มาหรือว่าเตรียมไข่มาไม่ครบนะคะ ต่อให้เราเจอสไปโนแค่ตัวเดียวเนี่ย เราเก็บ implant เอาไว้ แล้วเราก็ทำการ ชุบชีวิตเขาจนครบ 7 รอบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็เอา implant มาชุบเลย อันนี้เขาเตือนว่ามันจะเป็นตัวป่านะ ซึ่งไม่ต้องเตือนเราเพราะเราต้องการให้มันเป็นป่าอยู่แล้วนะคะ เราจะได้ข้ามได้ นี้ quest เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ อย่าเพิ่งรีบฆ่านะ ให้เขาขยับให้เสร็จก่อน ไม่อย่างนั้นอะบางทีมันจะหายไปเลยแล้วมันไม่ได้นับนะคะ โอ้ยน่าสงสารจังเลย น้อง headshot เลยนะคะ เรียบร้อย ผ่าน quest แล้ว นี่เป็นไง คือ ถ้าสมมติว่าเราเตรียมไข่มาไม่พอนะ เราอย่าไปคิดว่า เฮ้ย การเอามาชุบอะมันเปลือง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เราจะได้ amber คืนมาอยู่ดีนะคะ ไม่ quest นี้ก็ quest ต่อๆไปเนาะ นี่น้องสไปโนน่ารักมากเลยอะโอเค ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะสำหรับ quest ฆ่าสไปโนวันนี้คลิปยาวหน่อยนะคะ แต่ว่านั่นแหละ ใครที่ดูเต็มๆนะคะ ทั้งตอนบินหาแล้วก็ตอนทำ quest เนี่ย ก็ขอบคุณมากเลย ส่วน ใครที่เข้ามาดูแค่ขั้นตอนการทำทางลัดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเป็นจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้อยู่แล้วนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ทำ quest ประจำวันผ่านกันเนาะ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ